น้อง ถือรอดน้องประมาลำพูนเจ้าตา เมียงบ้านโตเก บองมองดงใจประมงตามประเพณี บองดงใจประมงตามประเพณี พ่อแม่เนียงนี้บอกว่ากระบองไม่อยากลอง
มานะจ๊ะเนอะมารำรับโชคนะจ๊ะ
กระบองเทศะนี่ไงประพีแอบ กระบองเทศะเนียงประพีแอบ อีลังโตละบุญอาเนียงเอ้ยกระเนียงนาย กี่งอยกี่ระเบิดเนียงเอ้ยลูกกันสลาด กี่งอยกี่ระเบิดเนียงเอ้ยลูกกันสลาด ลังแม่เนียงนะระบักที่ทาวันโอกโอก
ขอบคุณ ขอบคุณนะคะแม่ทำบุญร่วมกันค่ะ
สนอเอ้ยสนอสนอเอ้ยนอตาเก่งสนอเอ้ยสนอสนอเอ้ยนอตาเก่งที่โตมาเตงเอ็เนียงมันลอกโม อาเนียงเอ้ยเจ็บเอ้ยโนเทกะปาโก อาเนียงเอ้ยเจ็บเอ้ยโนเทกะปาโกที่มันลอกโมอังคุยยงไม่ตาเอง กระบองเทศะ ประพีแอบ กระบองเทศะเนียงประพีแอบ อีลังโกละบุญอาเนียงเอ้ยกระเนียงนาย กี่งอยกี่ระเบิดเนียงเอ้ยลูกกันสลาด กี่งอยกี่ระเบิดเนียงเอ้ยลูกกันสลาด ลังแม่เนียงนะตะบักที่ทา มันออกออกเอ้ยขอเสียงคนที่ยังไม่แก่หน่อย เฮ้ยเฮ้ย
แม่นแม่น่ะเฮ้ย
กระบองเทศะหนึ่งไอ้ประพีแอบ กระบองเทศะเนียงประพีแอบ อีลังโตละบุญอาเนียงเอ้ยกระเนียงนาย กี่งอยกี่ระเบิดเนียงเอ้ยลูกกันสลาด กี่งอยกี่ระเบิดเนียงเอ้ยลูกกันสลาด ลังแม่เนียงนะตะบักที่ทา มันออกออก อ้าวขอบคุณพ่อใหญ่เชย
จ้า
ลูกหลานก็จะร่วมโมทนาบุญแล้วพ่อใหญ่เอ้ย
จะเกิดชาติหน้าจะได้กิเลเนาะชาตินี้รอแล้ว
ให้พ่อใหญ่จงมีแต่สุขภาพแข็งแรง งวดหน้าให้ถูกหวยเด้อพ่อใหญ่เชย
บอกเขาก็ตัวไหน
เฮ้ย เดี๋ยวตอนเลิกจะบอก
ฮิฮิฮิ ฮิยะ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 
พี่ทนไม่ไหวแล้วน้องเอ้ยพี่ทนความเชยมานานแล้วเห็นไม่พูดไม่จาอย่าหาว่าพี่นอนหลับขอโทษพี่เถิดครับนี่แหละขอยอดเท้าแมวขอบอกให้รู้แม่คนนุ่นตาเบลหนูไม่คิดกลัวแมวและจะไม่คิดกลัวใคร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮิชิชิ
ขอเตือนแม่คนทูลหัว จะได้ทำตัวไม่ถึงลาย เดี๋ยวพี่หอมแก้มเอาแล้วเจ้าจะว่าไม่บอกเดี๋ยวพี่เกมหยอกแล้วเจ้าจะว่ายังไงก็แก้มหน้ามนมองแล้วทนไม่ไหวอย่ามาคิดวางใจเดี๋ยวกอดให้เสียโค อย่ามาคิดวางใจว่าพี่ไม่ใช่หุ่นนั้นพี่เป็นชายสักกันอีกคนหนึ่งในมวลชนคุยโม้ไม่เป็นแต่ทะเลชอบคน ไม่มีใครรู้ใจทุกคน หากจริงได้วางใจเพลอตนอยู่กันเพียงสองคนเป็นต้นที่กอดแหลกลา
ชิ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  ฮิยะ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 
พี่เตือนไม่ก่อนคนดี พี่ทนกับพี่มาเนิ่นนานอย่ามารักมาจีบแล้วเดี๋ยวพี่โยกอรอดสองเทนเห็นล็อกจะหาว่าพี่อันธพาลเดี๋ยวเกิดงุดงิดเราใครที่เรื่องจะบางคงไม่ถึงแต่งงานเดี๋ยวกอดลงปราณเปร เปร
ฮิฮิเอาเดี๋ยวจัดเพลงลูกทุ่งให้คนเฒ่าสักหน่อยเด้อ สาวๆนั่งรอเด้อ
เตือนไปก่อนคนดี พี่ทนความดีมาเนิ่นนา
ฮิยะฮิยะฮิยะ
น อย่ามารักมาจีบแล้วเดี๋ยวพี่โยกอรอดสองเคนเห็นล็อกจะหาว่าพี่อันธพาลเดี๋ยวเกิดงุดงิดเราใครที่เรื่องจะบาง คงไม่ถึงเองฮะเดี๋ยวก่อนน้องครานเปร เปร ผ่านไป
จ้ะ ช่วงนี้สนุกสนานกันยาวเลยเด้อ
ขอเชิญสาวๆที่นั่งตำหมากลุกขึ้นมารำทุกคนเลย เชิญครับเชิญ
คนไหนรำจะหายปวดแขนปวดขานี่
หายเลยหายปวดแขนปวดขาหายเจ็บเอวเจ็บหลังเลย
จ้ะ
ว่ายังไงเสียเปรต
เอามาร่วมสนุกสนานกันนะจ๊ะนะ งานดอกไฟเมืองเลยเราได้เจอกัน สร้างสัมพันธ์รักแน่น ยังจำได้ไหมแฟนพี่จำจีบน้องตั้งต้องมองตากัน นั่งดูหมอลำหนาวหนาวกอดเสื้อหนาวให้กัน คิดถึงพี่ทุกวัน เมืองเลย ที่เคยเอาใจ งานดอกไม้ปีนี้เห็นพี่มา กับพันยาลูกติ๊ก น้องได้แต่ยืนคิดไม่กล้าทานกลัวเป็นฟืนเป็นไฟ หากที่สักครั้ง ที่รักมากลัวเมียน้อยใจ ที่สัญญาทำไม ไม่แน่จริงร้ายเธอลิงนอคนร้ายเธอลิงนอ คน เพลงนั้นเดินรักเดินฟ้าลมบางวันมาพอพี่แต่บอกอีทวีมึงเฮาเห็นใจตอนสักว่ามันมาถึงพี่มีเมียแค่เป็นกระลาเคยนึกถึงเพราะคนเหนือหัวลอยมาเพิ่มคิดมายังเริ่มหนักแน่นมาสู งานดอกไฟเมืองเลยเห็นเขาจับแฟนเดินกับแฟนลายคู่ เขาส่งเมียงูดูระไตทางน้ำตาพังไหลรั่ว งานดอกไม้ปีนี้ เหงาเหงาอยากมีแฟนเดินควง เขาไม่รักไม่ห่วงไม่จีบเราเพราะว่าเขามี เมียเพราะว่าเขามีเมีย
วันนี้ไม่มีใครมีเมียสักคนกับเลงก็ไม่มี
แกหลงมายังไงนี่นะหนุ่มเหนียวนี่นะ
คนไม่มีเมีย
พี่เคยให้เคยเสือพี่เคยให้เคยเสือจ้ะผ้าถุงปากทองสำตองแถมกระป๋องสีสวยดอกไฟ พี่นายยังเธอซื้อลูกตาลให้น้องกินไหลพวงซื้อมะม่วงให้น้องกินไหลน้อยซื้อกระบวยน้องตักน้ำเองลอยซ้ำกำแพงก็แขนน้อง ก็แขนน้องเนื้อ
โอ้ หางเครื่องอีก
ขอบคุณค่ะ
มีแต่เอวดีๆตรงนี้
ขอเสียงลูกศิษย์หลวงพ่อหล่อหน่อยจ้า ขอบคุณค่ะ
ลูกศิษย์หลวงพ่อหล่อมีแต่ดังๆอยู่แล้ว
โอ้เต็มบาทแล้วเด้นี่ฮะ
เกือบแล้วเกือบแล้ว แต่อยากให้เต็มบัตรไวๆก็ต้องบริจาคเพิ่ม
เอ้าแกยังไม่เต็มบาทไม่ใช่นี่
ฉันยังไม่เต็มบาทฉัน2 สลึง
เพลงนี้มอบให้พี่แปลกนะคะ น้ำตาหล่นบนขอบเตียงพี่เอียงไปแล้วไม่รักมันเดิม แบ่งใจ น้องเพียงไม่กี่เทอมไม่นานก็เริ่มออกลายให้เห็น หวังเพียงได้กำไรโอ้พอใจซ่อนเร้นเห็นผู้หญิงก็ลอง น้ำตาหล่นบนที่นอนเปียกหมอนยิ่งซับยิ่งซึมเต็มห้อง เมื่อเขานอกใจมันช้ำระไทยสุดมองร้องไห้ในห้องเป็นอาชีพ เปิดเทปฟังปลอบใจห้ามมันไหลรินไฟทวินเผาจาง น้ำตาไหลพังเป็นถ้วยน้ำตาไหลพังเป็นถ้วยมาหามาสวยเขานั้นหันมาเกิดมาจนบ่มีคนเชื่อถือทำดูดีรักมาพี่มองมนต์ตรงความความรักของรู้ให้จอยฟังได้แล้วฟังคนตัวเก่งบ่ถอยยอดเป็นใส่คนหุ่นนี้ เจอคนเด่นคนดีคงลืมถึงจะลืมให้สงสารสักหน่อย สอนฝากใจตามที่ไปยังพร้อย ฝากความหวังรักหรือชังก็จะคอยพี่ใจ ปล่อยให้ลงนอนอกร้อย ถึงตรมนั่งทนเอาไว้ถึงตรมนั่งทนเอาไว้ หากใครนั่งก็บอกว่าผู้ชายจะ ใจมันก็หายฮักและอายขอรับความจริงยิงใจเดียวบางไล่คือน้องสองใจนั้นมันคือตัวพี่น้องขอร้องพี่หยุดไว้แก่เขาคนอกรมแสนเศร้าอดทนมาด้วยสัตย์ซื่อน้ำตาไหลทับพังทุกเมืองเกิดมองและพี่น้องแก้มอ่อนๆโอ้หักระพี มา หลายปีเพราะหลงเจ้าเพราะหลงเจ้า
สนุกสนานกันใน ช่วงของหมอลำ พิเศษเดสาวโสดทุกๆคนและก็หนุ่มโสด ขอหนุ่มวัยทองอาเดกิจัก
เธอคนเด่นคนดีของเลืองถึงจะลืมให้สงสารสักหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย
หลงฝากใจน้องพี่ไปยังครอง ฝากความหวังรักหรือชังก็จะคอยพี่จะอย่าปล่อยให้น้องนอนอกตรม ตรมยังทน